ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลวงพ่ออลงกตปิดวาจา หลังประเด็นร้อนเรื่องเงินบริจาคแล้วก็ที่ดิน สองพัน ไร่ มอบกรรมการชุดใหม่ชี้แจงแทน หลายคนจับตานะคะ เมื่อพระครูอลงกตหรือว่าหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ได้ปิดวาจาและไม่ขอตอบคำถามสื่อมวลชน อีกต่อไป หลังจากเกิดประเด็นร้อนเกี่ยวกับเงินบริจาคและก็ที่ดินของวัดที่มีข้อสงสัย ถึงความไม่โปร่งใส เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณออกมาตั้งคำถามถึงความไม่ชอบมาพากล ในการบริหารเงินบริจาคของวัด รวมไปถึงประเด็นที่ดินกว่า สองพัน ไร่ ที่ถูกพบว่ามีการโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อบุคคล ธรรมดา ทั้งที่ที่ดินเหล่านั้นควรจะเป็นของวัด เมื่อพยายามสอบถามข้อเท็จจริงที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม หลวงพ่ออลงกตกล่าวเพียงว่าเบื่อที่จะตอบคำถามแล้ว และได้มอบหมายให้ไวยาวัจกรและกรรมการชุดใหม่ของวัดเป็นผู้ชี้แจงแทน โดยทางไวยาวัจกรได้ให้ข้อมูลว่าที่ดินเหล่านั้นมีพินัยกรรมมอบให้วัดเรียบร้อย และอยู่ในขั้นตอนการโอนกรรมสิทธิ์เป็นของมูลนิธิ ด้านทนายเกิดผล ซึ่งเคยเป็นทนายความของวัดได้ออกมาแสดงความประหลาดใจกับเรื่องที่ดินดังกล่าว ต่อมาได้ประกาศถอนตัวจากการเป็นทนายความของวัด โดยให้เหตุผลว่าปัญหาสุขภาพ และให้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทีมทนายชุดใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งจากสภาทนายความ แม้จะมีประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องแต่ว่าลูกศิษย์และผู้ศรัทธาของวัดยังคงยืนยันว่าจะรอความจริงและเชื่อมั่นในตัวหลวงพ่ออลงกตต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ